สวัสดีครับกลับมาพบกับ NGG นาสิประจำวันที่ ยี่สิบเจ็ด กันยายนนะครับ เราจะมาดูภาพรวมที่เกิดขึ้นในสัปดาห์นี้กัน ในสัปดาห์นี้ถือว่าค่อนข้างหนักหน่วง แล้วก็ถือว่าวิกฤตในหลายๆ sector เนี่ยได้รับผลกระทบทั้งในฝั่งของค่าเงินปอนด์นะครับ ค่าเงินเยนนะครับ ทั้งฝั่งบอนด์เนี่ยที่ได้รับผลกระทบทั่วโลกเลยนะครับ เดี๋ยวเราจะไปดูกันทีละเรื่องนะครับว่าผลกระทบเนี่ยมันเกิดจากอะไร เราไปดูทีละประเด็นกันผลกระทบทั่วโลกนะครับที่เกิดขึ้นในสัปดาห์นี้เนี่ยหลักๆมาจากการที่เฟดนะครับส่งสัญญาณในการขึ้นดอกเบี้ยจัดการเงินเฟ้อนะครับบวกกับส่งสัญญาณในการปรับขึ้นดอกเบี้ยอีกหนึ่งร้อยยี่สิบห้าจุดในอีกสองการประชุมข้างหน้านะครับซึ่งตลาดเนี่ยเขาคาดการตัวเลขเฟดฟันเรทนะครับไว้ที่ประมาณ สี่ถึง สี่จุดสองห้าเปอร์เซ็นต์ ในช่วงสิ้นปี สองพันยี่สิบสอง นะครับซึ่งผลกระทบจากการที่เฟดขึ้นดอกเบี้ยนะครับทำให้สกุลเงินทั่วโลกอ่อนค่านะครับอ่ะเดี๋ยวเราไปดูกันอ่ะถ้าดูนะครับในตารางเนี่ยเราจะเห็นว่าค่าเงินทั่วโลกนะครับเมื่อเทียบกับ base ที่เป็น dollar index เนี่ยมีการปรับตัวอ่อนค่าลงเม็กซิกันเปโซนะครับยูโรเองค่าเงินบาทเองก็อ่อนค่าเหมือนกันแต่ตัวที่ได้รับผลกระทบมากที่สุดเนี่ยน่าจะเป็นสองตัวหลักนะครับที่มีผลกระทบอยู่ในตอนนี้ก็คือค่าเงินปอนด์ค่าเงินปอนด์กับค่าเงินเยนนะครับมีการปรับตัวลงมาเยอะที่สุดนะครับเมื่อเทียบตั้งแต่ปีที่แล้วนะครับปี สองพันยี่สิบเอ็ด ถึงล่าสุดปี สองพันยี่สิบสองเนี่ยจะเห็นว่าค่าเงินปอนด์กับค่าเงินเยนเนี่ยเดินหน้าอ่อนค่ามาตลอดเราไปดูค่าเงินเยนกันก่อนนะครับว่าทำไมนะครับค่าเงินเยนถึงอ่อนค่าขนาดนี้นะครับข้อแรกเลยนะครับที่ค่าเงินเยนนะครับมีการปรับตัวอ่อนค่าลงเนี่ยเป็นเพราะว่าทาง บี โอ เจ นะครับหรือว่าทางธนาคารกลางญี่ปุ่นนะครับยังไม่มีท่าทีที่จะขึ้นดอกเบี้ยนะครับทางญี่ปุ่นเนี่ยเขามีมติคงอัตราดอกเบี้ยไว้ที่เท่าเดิมนะครับที่ลบ ศูนย์จุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ ทาง บี โอ เจ เนี่ยเขาก็ปล่อยให้ค่าเงินเยนอ่อนค่าต่อเนื่องทาง เอ็ม โอ เอฟ นะครับหรือว่าทางกระทรวงการคลังเนี่ยเขาก็เลยเข้ามาแทรกแซงนะครับโดยการเข้าซื้อเงินเยนในวันที่ยี่สิบสองกันยายนนะครับมูลค่า สามจุดหก ล้านล้านเยนนะครับให้หมุนเวียนในตลาดเพื่อกันไม่ให้ค่าเงินเยนเนี่ยอ่อนค่าเกินไป fund flow เนี่ยก็เลยไหลเข้าดอลลาร์เพิ่มขึ้นนะครับไหลเข้าดอลลาร์ไหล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 นะครับก็ทำให้ดอลลาร์แข็งค่าพอดอลลาร์แข็งค่าก็กดดันราคาทองคำให้ปรับตัวลงนะครับอันนี้คือเป็นประเด็นแรกนะครับที่ผมมองว่าค่าเงินเยนเนี่ยส่งผลต่อราคาทองคำค่าเงินเยนอ่อนค่าพอค่าเงินเยนอ่อนค่าปุ๊บเนี่ยก็ทำให้ดอลลาร์เนี่ยแข็งค่าดอลลาร์แข็งค่ากดดันราคาทองคำปรับตัวลงส่วนในฝั่งของค่าเงินปอนด์อ่อนค่าหนักสุดเลยนะครับในรอบสามสิบปีเกิดอะไรขึ้นนะครับทำไมค่าเงินปอนด์มันถึงอ่อนค่าขนาดนั้นทั้งๆที่ก่อนหน้านี้เนี่ยค่าเงินปอนด์เองเนี่ยก็ไม่ได้ถือว่าเป็นสกุลที่มีการอ่อนค่าหรือมีการปรับตัวลงมากขนาดนั้นนะครับมันเกิดอะไรขึ้นผลกระทบเนี่ยที่ค่าเงินปอนด์นะครับอ่อนค่าเนี่ยมาจากการเปลี่ยนแปลงนโยบายการคลังของลิสทัสนะครับหรือว่านายกรัฐมนตรีคนใหม่จะกำหนดมาตรการการลดภาษีครั้งใหญ่ที่สุดของอังกฤษนับตั้งแต่ปี หนึ่งพั พันเก้าร้อยเจ็ดสิบสอง นะครับผลจากการที่เขาดำเนินนโยบายแบบนี้นะครับทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงนโยบายการคลังนะครับทำให้ bond yield นะครับพันธบัตรรัฐบาลของอังกฤษพุ่งขึ้น ห้าสิบ จุดในวันเดียวเลยนะครับการที่ลิสทัสนะครับเข้ามาเปลี่ยนแปลงนโยบายการคลังทำการลดภาษีนะครับยิวของอังกฤษเนี่ยได้รับผลกระทบเกิดความผันผวนทั้งในฝั่งของค่าเงินปอนด์เองบอนด์นะครับบอนด์ได้รับผลกระทบเต็มๆเลยทำให้ยิวเนี่ยมีการปรับตัวสูงขึ้นนะครับถ้าดูกราฟความผันผวนนะครับของค่าเงินปอนด์นะครับเทียบกับช่วงก่อน Brexit เนี่ยถือว่าปอนด์ผันผวนหนักนะครับค่าเงินปอนด์เนี่ยอ่อนค่าต่อเนื่องทำให้ตลาดเนี่ยเขาจับตาดูว่า บี โอ อี เนี่ยจะมีมาตรการในการขึ้นดอกเบี้ยฉุกเฉินเพื่อแก้ปัญหาค่าเงินปอนด์อ่อนค่าหนักเทรดเดอร์ในตลาดเนี่ยเขามองว่าถ้าค่าเงินปอนด์นะครับมีการปรับตัวลงมาต่อเนื่อง บี โอ อี อาจจะต้องมีการปรับขึ้นดอกเบี้ยฉุกเฉินเพื่อแก้ปัญหาไม่ให้ค่าเงินปอนด์เนี่ยอ่อนค่าจนเกินไปโดยการขึ้นดอกเบี้ยนะพอขึ้นดอกเบี้ยเนี่ยค่าเงินปอนด์ก็จะกลับมาแข็งค่าแต่ว่าทาง บี โอ อี นะครับยังไม่ได้มีท่าทีที่จะจัดการกับผลกระทบของค่าเงินปอนด์อ่อนค่านะครับเมื่อวานเนี่ยทางตลาดเนี่ยเขามองว่า บี โอ อี เนี่ยจะมีท่าทียังไงนะครับในการจัดการผลกระทบของค่าเงินปอนด์ที่อ่อนค่าโดยที่ทางธนาคารอังกฤษนะครับเขาจับตาดูตลาดอย่างใกล้ชิดเทรดเดอร์นะครับแล้วก็นักเศรษฐศาสตร์เนี่ยเขาเสนอให้ บี โอ อี เนี่ยมีการขึ้นดอกเบี้ยฉุกเฉินนะครับเพื่อป้องกันความผันผวนของค่าเงินปอนด์นะครับแล้วก็ในฝั่งของบอนด์แต่ได้คำตอบก็คือทาง บี โอ อี เนี่ยปฏิเสธที่จะแสดงความคิดเห็นนะครับซึ่งก่อนหน้านี้โฆษกนายกรัฐมนตรีเองนะครับก็ไม่แสดงความเห็นนะครับเกี่ยวกับค่าเงินปอนด์ในตลาดเหมือนกันผลกระทบนะครับจากการที่ บี โอ อี ผันผวนเนี่ยทำให้บอนด์ทั่วโลกนะครับโดนเทขายนะครับหรือว่าโดน sell off ต่อเนื่องยิวทั่วโลกเนี่ยมีการปรับตัวสูงขึ้นกลายเป็นประเด็นที่ทำให้ตลาดเนี่ยเขาคาดการณ์ว่าเฮ้ยมันมีโอกาสเกิดเหตุการณ์เหมือนปี สองพันแปด หรือเปล่านะครับเฟดขึ้นดอกเบี้ยนะครับจัดการเงินเฟ้อทำให้ดอกเบี้ยเนี่ยเพิ่มสูงขึ้นต้นทุนกู้ยืมปรับตัวสูงขึ้นราคาบ้านปรับตัวลงแต่ว่าตัวเลขจำนองบ้านนะมีการปรับตัวสูงขึ้นถ้าดูตอนนี้ตัวเลขจำนองบ้านเนี่ยพุ่งสูงขึ้น หกจุดสองเก้าเปอร์เซ็นต์ นะครับสูงสุดตั้งแต่ ปี สองพันแปด หลังจากนั้นเนี่ยก็ตามมาด้วยภาวะเศรษฐกิจถดถอยรุนแรงนะครับในตลาดเนี่ยเขาก็เลยคาดการณ์ว่ามีโอกาสที่อาจจะเกิดเหตุการณ์แบบนั้นเกิดขึ้นอีกรอบหนึ่งก็ได้นะครับเพราะว่าตัวเลขจำนองบ้านมีการปรับตัวสูงขึ้นเหมือนปี สองพันแปด แล้วก็ pattern เนี่ยคล้ายๆกันทางฝั่งบอนด์เนี่ยเกิดการเทขายนะครับราคาบ้านปรับตัวลงแล้วก็อัตราการจำนองเนี่ยปรับตัวสูงขึ้นเขาเลยมองว่าประชาชนเนี่ยอาจจะจ่ายดอกเบี้ยแพงขึ้นหรือว่าจ่ายดอกเบี้ยไม่ไหวนะครับพอจ่ายดอกเบี้ยไม่ไหวเนี่ยก็เลยต้องจำนองบ้านนะครับพอจำนองบ้านตามมาด้วยภาวะหนี้สินนะครับภาวะหนี้สินจนเกิดเป็นภาวะเศรษฐกิจถดถอยแล้วก็ตามมาด้วยวิกฤตทางการเงินในสหรัฐนะครับอันนี้ก็จะเป็นสิ่งที่ บางคนในตลาดเนี่ยเขาคาดการณ์ว่ามีโอกาสเกิดเหมือนปี สองพันแปด นะครับหรือว่าเป็นสัญญาณเตือนว่าอาจจะเกิดเหตุการณ์แบบนั้นเกิดขึ้นส่วนในฝั่งของ Dollar Index นะครับอันนี้เป็นกราฟของ Dollar Index ในฝั่งของ Dollar Index นะครับแท่งนี้คือเป็นปี สองพันยี่สิบสอง นะครับล่าสุดเมื่อเทียบกับปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบห้า เนี่ยเราย้อนกลับไปนะครับถึงปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบห้า จะเห็นว่าดอลลาร์เนี่ยแข็งสุดๆนะครับแข็ง ค่าในชนิดที่กดดันสกุลเงินทั่วโลกนะครับทำให้ค่าเงินทั่วโลกเนี่ยมีการอ่อนค่าอย่างรุนแรง ส่วนหนึ่งเนี่ยมาจากนโยบายการคลังด้วยนะครับจากทางฝั่งของอังกฤษนะครับแล้วก็ทางฝั่งของญี่ปุ่นด้วยนะครับเป็นแรงส่งให้ค่าเงิน dollar index เนี่ยมีการปรับตัวแข็งค่าต่อเนื่องพอดอลลาร์แข็งค่าเนี่ยก็กดดันให้ราคาทองคำเนี่ยปรับตัวลงราคาน้ำมันเองก็มีการปรับตัวลงเช่นกันนะครับ commodity ทั่วโลกเนี่ยมีการปรับตัวลงนะครับส่วนหนึ่งเนี่ยในตลาดเขามองว่ามันจะเกิดภาวะเศรษฐกิจถดถอยสินทรัพย์ทั่วโลกเนี่ยก็เลยพากันปรับตัวลงนะครับทั้งทองคำน้ำมันบอนด์ค่าเงินนะครับปรับตัวลงแต่สิ่งหนึ่งที่มีการปรับตัวสูงขึ้นก็คือเงินสดนะครับ dollar index เนี่ยมีการปรับตัวสูงขึ้นนักลงทุนเนี่ยแห่เข้าถือดอลลาร์เพิ่มขึ้นนะครับเพราะว่ากลัวว่าสถานการณ์ในตอนนี้ยังไม่แน่นอนนะครับสถานการณ์ทางการเงินในตอนนี้ก็ยังถือว่าดูแล้วสุ่มเสี่ยงต่อภาวะเศรษฐกิจถดถอยนักลงทุนก็เลยโยกเงินเข้าสินทรัพย์ปลอดภัยอย่าง dollar index เพิ่มขึ้นนะครับทำให้ดอลลาร์เนี่ยแข็งค่ากดดันค่าเงินทั่วโลกแล้วก็รวมทั้งในฝั่งของ commodity เองราคาทองคำราคาน้ำมันนะครับก็ปรับตัวลง เพราะฉะนั้น sentiment นะครับ sentiment ในช่วงนี้ยังคงมองว่าดอลลาร์เนี่ยยังมีโอกาสปรับตัวได้ต่อแข็งค่าได้ต่อเนื่องนะครับในช่วง เอช สอง นะครับหรือว่าในช่วงครึ่งปีหลังเนี่ยก็ยังคงมีอีกสองรอบนะครับยังมีอีกสองรอบที่เฟดจะขึ้นดอกเบี้ยถามว่ามีโอกาสไหมที่ทองจะไป หนึ่งพันหกร้อย ได้หรือเปล่าต้องดูแบบนี้นะครับต้องดูแบบนี้ต้องดูว่าถ้าไม่มีการแทรกแซงในค่าเงินปอนด์ค่าเงินเยนพยุงไม่ให้สองสกุลนี้อ่อนค่ามากกว่านี้เนี่ยทองนะครับลงได้อีกอ่าหมายความว่าไงหมายความว่าถ้ารัฐบาลนะครับหรือว่าถ้าธนาคารกลางของอังกฤษเองนะครับไม่ได้มีท่าทีที่จะ ขึ้นดอกเบี้ยนะครับหรือว่าไม่มีท่าทีที่จะพยุงค่าเงินปอนด์เอาไว้ปล่อยให้ค่าเงินปอนด์อ่อนค่าก็ทำให้ดอลลาร์แข็งค่านะครับพอดอลลาร์แข็งค่าปุ๊บเนี่ยก็กดดันให้ทองลงต่อก็มีโอกาสที่ทองจะลงไป หนึ่งพันหกร้อย ได้อ่าแต่ถ้าในกรณีที่ทาง บี โอ อี นะครับขึ้นดอกเบี้ยฉุกเฉินนะครับหรือว่ามีการแทรกแซงจากทางกระทรวงการคลังนะครับมีการเข้ามาถือสกุลเงินปอนด์เพิ่มขึ้นนะครับมีการขึ้นดอกเบี้ยนะครับก็คิดว่าช่วยเบรกความร้อนแรงของ dollar index ได้ก็ทำให้ค่าเงินดอลลาร์เนี่ยกลับไปอ่อนค่าได้บ้างนะครับพอ dollar index อ่อนค่าเนี่ยก็ทำให้ทองเนี่ยมีการปรับตัวสูงขึ้นส่วนของค่าเงินบาทนะครับในฝั่งของค่าเงินบาทมาดูค่าเงินบาทกันพุธนี้นะครับพุธนี้เนี่ยกนง.เนี่ยจะมี มตินะครับในการขึ้นดอกเบี้ยนะครับโดยที่ตลาดเนี่ยเขามองว่า ซี บี ไอ ของไทยเราเนี่ยมีการปรับตัวสูงขึ้นสิบสี่ปีกนง.เนี่ยอาจจะส่งสัญญาณแบบตึงตัวนะครับส่งสัญญาณนโยบายทางการเงินแบบตึงตัวโดยที่ตลาดเนี่ยเขาคาดการไว้ที่เจ็ดสิบห้าจุดที่กนง.จะขึ้นดอกเบี้ยวันพุธนี้ก็ต้องรอดูนะครับว่าวันพุธนี้เนี่ยกนง.เนี่ยจะขึ้นดอกเบี้ยเจ็ดสิบห้าจุดหรือเปล่าแต่ผมมองไว้ประมาณยี่สิบห้านะครับยี่สิบห้าจุดจนถึงห้าสิบจุดถามว่าวันพุธนี้ผันผวนไหมในฝั่งของค่าเงินบาทค่อนข้างผันผวนในฝั่งของค่าเงินบาทเองเพราะว่าบาทตอนนี้ก็ถือว่าอ่อนมากนะครับขึ้นไปจะแตะสามสิบแปดกนง.เนี่ยอาจจะต้องแก้ปัญหาเรื่องบาทอ่อนค่าโดยการขึ้นดอกเบี้ยนะครับถ้าขึ้นดอกเบี้ยเนี่ยบาทอาจจะกลับลงมานะครับสามสิบเจ็ดนะครับหรือว่า สามสิบหกจุดห้า ได้ก็รอดูนะครับวันพุธนี้เนี่ยจะมี กนงนะครับกนงขึ้นดอกเบี้ยนะครับในฝั่งไทยอ่านี่ก็จะเป็นภาพรวม macro ในสัปดาห์นี้นะครับในสัปดาห์นี้ใหญ่ๆนะครับจะมีค่าเงินปอนด์นะครับค่าเงินเยนนะครับที่ได้รับผลกระทบค่าเงินเยนเนี่ยอ่อนค่านะครับค่าเงินปอนด์อ่อนค่านะครับดอลลาร์แข็งค่านะครับกดดันทองคำปรับตัวลงต่อ เพราะฉะนั้น sentiment เนี่ยยังคงเป็นขาลงนะครับแล้วก็บวกกับอีก สอง การประชุมนะครับเฟดยังคงส่งสัญญาณแบบ hawkish นะครับหรือว่าส่งสัญญาณในการปรับขึ้นดอกเบี้ยอีก สอง ครั้ง หนึ่งร้อยยี่สิบห้า นะครับ ห้าสิบ กับ เจ็ดสิบห้า สอง รอบนะครับเขามองว่า soft landing อาจจะไม่ได้ผลนะครับทาง Goldman Sachs เนี่ยเขาก็มองว่าอ่าถ้าทำ soft landing ไม่ได้ผลเนี่ยอาจจะต้องใช้ hard landing โดยการไม่สนใจนะครับว่าเศรษฐกิจจะเป็นยังไงต้องเอาเงินเฟ้อลงให้ได้นะครับอันนี้คือสิ่งที่ทาง Goldman Sachs เนี่ยเขาคาดการณ์ว่าเฟดอาจจะต้อง ยอมเจ็บนะครับยอมทำให้ สภาพเศรษฐกิจของสหรัฐเนี่ยเจ็บแต่ จบโดยการขึ้นดอกเบี้ยนะครับขึ้นดอกเบี้ยเพื่อจัดการเงินเฟ้อพอเฟดส่งสัญญาณแบบนี้เนี่ยราคาทองคำเองนะครับก็ได้รับผลกระทบจากการที่เฟดขึ้นดอกเบี้ยราคาทองคำก็มีโอกาสปรับตัวลงเพราะฉะนั้นเนี่ย sentiment ในตอนนี้อยากให้นักลงทุนระมัดระวังการซื้อขายนะครับโดยเฉพาะการเข้าซื้อโซน หนึ่งพันหกร้อย เนี่ยเป็นจุดที่แนะนำนะครับสำหรับนักลงทุนที่จะเข้าซื้อแนะนำเล่นเก็งกำไรระยะสั้นรอราคาทองคำเนี่ยปรับตัวลงมาทดสอบตรงโซน หนึ่งพันหกร้อย เป็นจุดเข้าซื้อปิดทำกำไร สิบ เหรียญ ยี่สิบ เหรียญหลุดโซน หนึ่งพันหกร้อย ไปเนี่ยแนะนำ cut loss เลยแสดงว่า fund flow เนี่ยน่าจะไหลเข้าดอลลาร์มากดอลลาร์น่าจะแข็งค่ามากกดดันให้ทองลงต่อ นะครับต่ำกว่าโซน หนึ่งพันหกร้อย ส่วนตัวนะครับมองว่าราคาทองคำเนี่ยน่าจะลงไป test หนึ่งพันหกร้อย ก่อนนะครับในรอบนี้อาจจะได้เห็นนะครับราคาทองคำลงไปโซน หนึ่งพันหกร้อย ได้ผมมองไว้โซน หนึ่งพันหกร้อย นะครับ เพราะว่าถ้าดูนะครับถ้าอิงจากเฟดขึ้นดอกเบี้ยเนี่ยก็คิดว่า ทองคำมีโอกาสปรับตัวลงต่อได้นะครับแล้วก็เรื่องของ recession ด้วยเรื่องภาวะเศรษฐกิจถดถอยด้วยก็อาจจะเป็นตัวที่ดันให้ราคาทองคำเนี่ยมีการปรับตัวลงมาส่วนในสัปดาห์นี้นะครับในสัปดาห์นี้มีประเด็นไหนบ้างที่นักลงทุนจับตามองนะครับในสัปดาห์นี้เราจะมีประเด็นที่ เฟดนะครับยี่สิบสองคนนะครับออกมาพูดถึงภาพรวมนโยบายทางการเงินต่างๆในสหรัฐก็จะมีเฟดสาขาต่างๆออกมาพูดถามว่ามีผลกระทบหรือเปล่าในมุมส่วนตัวเนี่ยคิดว่ามีผลกระทบนะครับถ้าทุกคนเนี่ยมองว่าควรจะต้องขึ้นดอกเบี้ยมีการปรับนโยบายทางการเงินแบบเข้มงวดเพิ่มขึ้นยังคงส่งสัญญาณแบบ hawkish stance แบบนี้ไปเรื่อยๆเนี่ยราคาทองคำมีโอกาสลงต่อก็อยากให้นักลงทุนระมัดระวังการซื้อขายช่วงนี้น่าจะเป็น pattern แบบย่อลึกขึ้นนิดเดียวย่อลึกขึ้นนิดเดียวอย่างนี้นะครับจนกว่าราคาทองคำเนี่ยจะลงไปทดสอบตรงโซน หนึ่งพันหกร้อย ก็อยากให้นักลงทุนระมัดระวังการซื้อขายนี่ก็จะเป็นภาพรวม macro ใหญ่ๆในสัปดาห์นี้นะครับปฏิทินข่าวในสัปดาห์นี้เนี่ยถือว่าไม่เยอะถ้าเทียบกับคณะกรรมการเฟดออกมาพูดเนี่ยหลักๆเนี่ยจะเป็นคณะกรรมการเฟดมากกว่านะครับในสัปดาห์นี้เพราะฉะนั้นเนี่ยอยากให้นักลงทุนโฟกัสประเด็นของคณะกรรมการเฟดที่ออกมาพูดนะครับว่าเขาส่งสัญญาณไปในทิศทางไหน hawkish เหมือนเดิมมีโอกาสราคาทองคำลงต่อดอลลาร์แข็งค่านะครับบอนด์ลงตลาดหุ้นนะครับ Wall Street เนี่ยมีการปรับตัวลงถ้าส่งสัญญาณแบบ hawkish เหมือนเดิมนะครับถ้านักลงทุนมีคำถามสามารถพิมพ์คอมเมนต์ได้ที่ NGG Trade ใน Facebook แล้วก็ใน YouTube ได้เหมือนเดิมนะครับอยากให้พูดประเด็นไหนเพิ่มเติมสามารถพิมพ์คอมเมนต์ได้เลยสำหรับวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนนะครับไว้เจอกันใหม่วันพฤหัสสำหรับวันนี้สวัสดีครับ